เอาแบบย่นย่อเลยท่านผู้ชม
ค่ะ
คือวันนี้ครม.จะมีมติมาแล้วนี่สดๆร้อนๆอยู่ในมือคุณปูนามในมือผมนะ
ค่ะ
ก็คือครม.เคาะ8มาตรการลดค่าครองชีพ ใหม่ในรอบ3เดือนนะครับ3เดือนก็คือจากเดือนนี้ จากเดือนหน้าจนถึงกันยายน
ก็คือกรกฎาสิงหากันยาค่ะ
กรกฎาสิงหากันยา ถึงราคา NGV นะ LPG ราคาเท่าไหร่นะฮะ LPG อยู่ที่408 บาทต่อถัง 15 กิโลกรัมนะ
อืม
แล้วก็ลดก๊าซหุงต้มเดือนละ100 บาท
อืม
สำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงลอย
หาบเร่แผงลอยค่ะ
ที่มีบัตรนะ
ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะคุณผู้ชม
ข้อที่4
ก็จะให้ความช่วยเหลือเรื่องของค่าน้ำมันให้กับผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะที่มีการขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งช่วยพี่วินต่างๆนะคะ
ข้อที่ 5
แล้วก็ยังมีการช่วยนะคะ มีนอกจากในส่วนของค่าน้ำมันให้กับผู้โดยในมาตรการขอเสริมอีกนิดนึงนะคะโดยจะช่วยในเรื่องของการลดค่าใช้จ่ายน้ำมันของแก๊สโซฮอล์นะคะ250 บาทต่อเดือนอันนี้คือช่วยกลุ่มพี่วินนะคะเมื่อกี้
พี่วิน
ต่อไปค่ะข้อที่ 5 จะให้ความร่วมมือนะคะกับผู้ค้าน้ำมันค่ะให้คงค่าการตลาดอยู่ที่ 1.40 บาทต่อลิตรนะคะแล้วก็ข้อที่ 6 ค่ะก็จะให้ขอความร่วมมือกับโรงกลั่นน้ำมันนะคะในการขอให้นำส่งกำไรส่วนต่างที่เกิดขึ้นนะคะที่เกิดขึ้นจากการกลั่นน้ำมันทั้งน้ำมันดีเซลแล้วก็น้ำมันเบนซินด้วยนะคะแล้วก็ 7 ค่ะมาตรการภาษีสนับสนุนการท่องเที่ยวเอกชนก็จะต้องนำค่าใช้จ่ายท่องเที่ยวเนี่ยนะคะค่าอบรมค่าสัมมนาค่าจัดงานนะคะ ในเมืองต่างๆเนี่ยก็จะมีการหักภาษีเงินได้นะคะ 1.5 เท่านะคะ แล้วก็เมืองรอง อันนี้คือ 1.5 เท่าของเมืองหลักนะส่วนเมืองรองค่ะที่จะมีการใช้จ่ายท่องเที่ยวอบรมสัมมนาจัดงานนู่นนี่นั่นเนี่ยเมืองรองจะหักภาษีได้2 เท่านะคะโดยในเรื่องนี้เนี่ยจะดำเนินการก็คือตั้งแต่ช่วงวันที่ 15 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 31 ธันวาคมนี้นะคะและข้อสุดท้ายข้อที่ 8 ค่ะคือขอความร่วมมือประหยัดพลังงานทั้งประชาชนผู้ประกอบการแล้วก็ภาคขนส่ง
อันนี้ก็เป็นมาตรการที่ทางท่านนายกลุงตู่นะครับก็ได้ประชุมกับทางทีมงาน เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว รู้สึกจะเป็นวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยคุณปูนาท่านผู้ชมนะฮะ
ค่ะ
แต่หัวใจท่านผู้ชมครับที่เราจะโยงเข้าไปสู่เรื่องก็คือข้อ6ที่ท่านผู้ชมเห็นบนจอเมื่อกี้
อืม
ขอความร่วมมือโรงกลั่นน้ำมันในการขอให้นำส่งกำไรส่วนต่าง ขอความร่วมมือนะครับ ขอความร่วมมือโรงกลั่นน้ำมันในการขอให้นำส่งกำไรส่วนต่างที่เกิดจากการกลั่นน้ำมันทั้งน้ำมันดีเซลและน้ำมันเบนซิน
อืม
เขียนไว้กว้างๆนะครับ
คือถ้าเกิดการขอความร่วมมือเนี่ยเขาไม่ส่งก็ได้ใช่ไหมคะเพราะมันไม่เป็นเหมือนไม่เป็น
ก็คงจะต้องส่งแหละแต่ว่าขอความร่วมมือมันไม่แน่นมันไม่ใช่อะไร
อืม มันไม่เด็ดขาด
มันไม่เด็ดขาดมันไม่เหมือนกับทุบโต๊ะไม่มีกฎหมายไปบังคับ
อืม
ขอความร่วมมือนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่มีตัวเลขด้วยนะครับ
ใช่
แต่ประชุมกันสัปดาห์ที่แล้วนะครับประชุมกระทรวงพลังงาน นะประชุมรองนายกสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา ลุงตู่ด้วยใครต่อใครนี่ ตัวเลขออกมาแล้วนะครับ
อืม
ตัวเลขบอกจะขอเดือนละ 8,000 ล้านนะท่านผู้ชม3 เดือนเป็นเวลา3 เดือน 24,000 ล้าน ไอ้ค่าการกลั่นที่ว่ากำไร นะฮะ
อืม
เอามาทำอะไรเอามาตรงโน้นเอามาตรงนี้หลักๆคือเอามาที่โปะที่กองทุนน้ำมันด้วย
เพราะว่าตอนนี้ติดลบเยอะมาก
เพราะว่าติดลบในสิ้นเดือนนี้จะถึงแสนล้านตอนนี้ 90,000 กว่าล้านนะครับ
ค่ะ
เขียนมากว้างๆอย่างนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกครับแสดงว่ายังไม่มีรายละเอียด
อืม
เมื่อวานเขาประชุมกันแล้วนะครับ เขาประชุมเขาคือใครเขาคือกระทรวงพลังงานกับบรรดาโรงกลั่นนักธุรกิจนี่แหละครับ ประชุมกันนี่ คือโรงกลั่นเขาก็ดูเหมือนจะยังไม่พร้อมนะคุณบุญนา
ใช่
24,000 ล้านโอ้โห3 เดือนนี่ แล้วตัวเลขที่ยังเถียงกันอยู่ก็คือตัวเลข วิธีการคิดเรื่องค่าการกลั่นอะไรต่างๆเหล่านี้มันก็ยังเป็นที่สับสน กล่าวโดยสรุป คือโรงกลั่น กับกระทรวงพลังงานนี่โอเคแหละ จะตอบสนองรัฐบาลแต่ เรื่องตัวเลขต้องหารือกันต่อ โดยบริษัทโรงกลั่นเหล่านี้นี่เขาก็บอกว่าเขายังไงล่ะ เขาเป็นบริษัทมหาชนด้วย
อืม
ไม่ใช่บริษัทเถ้าแก่คนเดียวสองคน
อืม
จะทำอะไรก็ต้อง มันโยงไปถึงกฎหมายด้วยนี่เขาเป็นข้ออ้างนะ
อืม
คืออันนี้คือกระทรวงพลังงานแถลงมาอย่างนี้ปลัดกระทรวงพลังงาน
รวม อืม
คุณกุลิศสมบัติศรีนี่พูดจาทำนองนี้
ต้องรวมถึงว่าบริษัทต่างๆที่เป็นโรงกลั่นนี่ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ใช่ของคนไทย100%ด้วยหรือเปล่านะคะบางทีมันก็
คือหลักๆคือเป็นบริษัทมหาชน
อืม อืม
แล้วก็เป็นบริษัทของต่างประเทศด้วยในบางบริษัท
อืม
อยากกันนั้นเลยก่อนไปถึงคุณก่อน ใช้เวลานิดหนึ่งนะ
ค่ะ
ก็อยากให้ดูท่านผู้ชมคงรู้ในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย นะก็พูดกันถึงเรื่องค่าการกลั่นนี่เยอะ พูดถึงโรงกลั่นนี่เยอะ
ค่ะ
จนนำมานั่นแหละครับ พอคุณกรณ์จาติกวณิชเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขย่าเรื่องค่าการกลั่น บอกว่ามันมีส่วนต่างกำไรอื้อโรงกลั่นเนี่ยนะครับ
อืม
ส่วนต่าง ถึง8 บาทกว่าๆหมายถึงราคาน้ำมันสำเร็จรูปกับราคาน้ำมันดิบ นี่เป็นค่าส่วนต่างตรงนี้ทำให้โรงกลั่นมีกำไรอื้อซ่าเลย8 บาทกว่าๆ เอ้า แล้วกำไรอย่างนี้ไม่แบ่งให้ประชาชนบ้างชาวบ้านกำลังจะผูกคอตายกันอยู่ราคาน้ำมันแพง ทั้งเบนซินทั้งดีเซล อะไรประมาณนี้นะครับ ก่อนฟังคุณกรณ์ก่อนไปดูอะไรอื่นๆเราดูนี่ถึงโรงกลั่นบ้านเรามีอยู่กี่โรงคุณโบนา
ค่ะ
มีอยู่6โรงครับ
6โรงค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลนะคะ จริงๆก็เป็นรายชื่อเดิมนะ แม้มันจะลงข้อมูลของกรมธุรกิจพลังงานกระทรวงพลังงานไว้ตั้งแต่ปี 58อะนะ
เอาที่ตรงนั้นก่อนเอาที่มี6โรงแล้วก็มีกำไร นะ
ที่ว่าเป็นกราฟิกนะคะ ลองขึ้นมาได้เลย
ก็จะให้เห็นนะครับ
นี่ 6 โรงค่ะ
อันนี้ดูตัวเลขแค่ปี64นะครับจริงๆนี่เขามี quarter แรกคือไตรมาสแรกนี่เขามีตัวเลขมาแล้วกำไร คือในช่วงโควิดนะ62 63 6แถวนั้นนี่คุณปูนา ธุรกิจโรงกลั่นน้ำพวกน้ำมันก็กำไรน้อยเพราะว่าอะไร เพราะว่าโควิดเนี่ยคนไม่ไปไหนเลย ไม่เดินทางท่องเที่ยวโลกมันหยุดนิ่ง
ค่ะ
แต่พอปลายปี64มาถึง65เนี่ยโอ้โห นะฮะ โลกกลับเพิ่มอีกแล้วโควิดเริ่มจางเครื่องบินเริ่มบิน รถรารถเมล์โอ้โหเริ่มเคลื่อนไหว การใช้พลังงานก็สูงขึ้นพอใช้พลังงานสูงขึ้นก็มีกำไร แต่ดูปี64นี่คือเศรษฐกิจมันเริ่มฟื้นแล้ว
ค่ะ
นะ ไทยออยล์เราก็รู้จักกันดี
ค่ะ
ทั้งปีนี่กำไรนะ 12,000 กว่าล้าน PTT Global Chemical จำกัดรู้จักไหมปตท.ไง
ใช่
44,000
ค่ะ
เกือบ 45,000 ล้านกำไรอื้อซ่า นะบางจากคอร์ปอเรชั่น
7,000 กว่าค่ะ
IRPC
ก็ 14,000 กว่า
ไอ้สี่อันแรกนี่คือของคนไทย นะ แล้วก็ส่วนใหญ่ปตท.ก็ไปถือหุ้นใหญ่อยู่ทั้งนั้นแหละ
ค่ะ
ปตท.คือเจ้าพ่อไง นะเป็นยักษ์ใหญ่ยักษ์ใหญ่ขออนุญาตถอนคำว่าเจ้าพ่อยักษ์ใหญ่พลังงานนะฮะ ต่อไปก็เป็นเอสโซ นี่เราก็รู้จักกันดีนะ แล้วก็สตาร์ปิโตรเลียมสตาร์ปิโตรเลียมก็ของเชฟรอน นี่แหละครับอันนี้ให้ดูตัวเลข ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดร้อนๆขึ้นมาเพราะว่าคุณกรณ์นั่นแหละครับหัวหน้าพรรคกล้าอดีตรัฐมนตรีคลังนี่ มาจุดประเด็นเรื่องค่าการกลั่น8 บาทอย่างที่ว่า นะครับ
ค่ะ
ก็ทำให้รัฐบาลมันมีแรงกระเพื่อมนะจริงๆเรื่องแบบนี้นี่คือภาคประชาชนเขาเคลื่อนไหวกันมานานแล้ว แต่ไม่มีน้ำหนักหมัดเท่ากับคุณกรณ์ พอคุณกรณ์พูดบอกว่า
ค่ะ
เอ้ยไอ้8 บาทนี่ส่วนต่างเนี่ยนะ จาก80 สตางค์ค่าการกลั่น เมื่อปี63 62เนี่ยนะ มาถึงปี65นี่8 บาทนี่8 บาท 50นี่โอ้โห คุณรวยเงียบเนี่ยเป็นการปล้นประชาชนหรือเปล่าไอ้คำว่าปล้นประชาชนเนี่ย
อืม
นะฮะทำให้คนทนกันไม่ได้ หมายถึงกลุ่มธุรกิจเขาก็สะดุ้งกันนะประมาณนี้ก็มีการตอบโต้คุณกรณ์กันนะ แต่ว่าคุณกรณ์ก็ยังเดินหน้านะยังเดินหน้าเพราะว่าการจุดประเด็นนี้เนี่ยมันได้ผลทำให้รัฐบาลนี่ต้องล้อมวงคุยแล้วก็เป็นที่มาของการที่จะขอความร่วมมือโรงกลั่นไง
อืม อืม
แต่วันนี้ครม.ออกมาแล้วว่ายังไม่มีตัวเลข
อืม
เมื่อวานคุณกรณ์ก็เลยจัดแถลงซ้ำอีกทีหนึ่ง อธิบายเรื่องค่าการกลั่น ว่า 8.50 บาทที่เขาอธิบายวันก่อนโน้นนะ มันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็ รวมทั้งเสนอมาตรการให้กระทรวงพาณิชย์ นะเป็นหัวหมูทะลวงฟันในการที่จะไป เสนอให้ลดราคาน้ำมันราคาพลังงาน นะคือไปควบคุมราคา นะโดยอาศัยพรบอะไรก็ว่ากันไปเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ
ค่ะ
เราดูเวลานี่จะทันไม่ทันแล้วสงสัย เอา กี่นาทีของคุณกรณ์เนี่ย
เอาแบบ
เอาอย่างนี้แล้วกัน4 นาทีเหรอ
อืม
เป็นอธิบายเรื่องค่าการกลั่นใช่ไหม
ค่ะ
ลองฟังไหมคุณบูนาทางนั้นไหน
ลองฟังนิดนึงก็ได้ค่ะคุณผู้ชมจะได้เข้าใจไปพร้อมกัน
ไหนๆก็ไหนๆ เพราะว่ามันคือผมก็ชม น้ำใจคุณกรณ์นิดหนึ่งนะ คือเขาโดนตอบโต้เยอะนะเมื่อวานแต่ว่าเมื่อวานเขาก็แถลงข่าวแล้วก็ยืนหยัดในการอธิบาย ว่าตัวเลขที่เขาได้มาเนี่ยนะ มันเป็นเหตุเป็นผลมันเป็นหลักวิทยาศาสตร์ ไม่ใช่นั่งมโนเองเอาลองฟังดู4 นาที
ค่าการกลั่นคือ ราคา ขออภัยลายมือผมนะ น้ำมัน สำเร็จรูป ลบ ราคาน้ำมันดิบ เท่ากับค่าการกลั่น นะครับอันนี้เข้าใจตรงนี้ตรงกันก่อน ซึ่งน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ย มันคือราคาที่เราได้มาจากสิงคโปร์นะถือว่าเป็นราคาตลาดที่เขาใช้กันในการค้าขายน้ำมันสำเร็จรูปในภูมิภาคเอเชีย นะฮะ และการคำนวณน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยมันต้อง คำนวณราคาของแต่ละประเภทน้ำมัน นะเพราะว่าราคาดีเซลมันก็ราคาหนึ่งเบนซินราคาหนึ่งราคา jet fuel ราคาหนึ่งน้ำมันเตาราคาหนึ่ง แล้วก็ต้องมา ถัวเฉลี่ยตามน้ำหนัก นะครับที่โรงกลั่นผลิตจริง นะฮะอันนี้เข้าใจนะครับส่วนราคาน้ำมันดิบที่เราใช้เนี่ยก็คือราคาอ้างอิงราคาดูไบเป็นหลักนะฮะ เมื่อเข้าใจตรงนี้ตรงกันเนี่ยเรามาดูข้อมูลที่ผมใช้ นะครับในการที่คำนวณ ค่าการกลั่นออกมาที่8 บาทเนี่ย เป็นข้อมูลสาธารณะทั้งสิ้นนะครับก่อนอื่น เรื่องของราคาน้ำมันวันนั้นเนี่ยเราใช้วันที่ 10 มิถุนายนใช่ไหมครับเพราะเราแถลงวันอาทิตย์ที่ 12 เราก็เลยใช้ของวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน เรื่องของราคาน้ำมันดิบแล้วก็ราคาน้ำมันสำเร็จรูป เราได้มาจากเว็บไซต์ของ Thai Oil ก็บริษัทในเครือของปตท.เอง ส่วนเรื่อง เกี่ยวกับ LNG เนี่ยก็คือมาจากเว็บไซต์ของกระทรวงพลังงานเองนะครับที่ EPPO ตัวแปรสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับซึ่งเราก็อ้างอิงจาก ธนาคารแห่งประเทศไทย นะเพราะนั้นเป็นแหล่งที่เชื่อถือได้นะครับ หรือแหล่งที่น่าเชื่อถือทุกแหล่งนะ คราวนี้ตามสูตรที่ว่านะฮะราคาน้ำมันสำเร็จรูปเนี่ยเท่าไหร่ในวันนั้นเนี่ยนะฮะเราก็จะเห็นว่าวันนั้นเนี่ย เบนซิน160ดีเซล173เกือบๆนะครับ jet fuel ที่ใช้บนเครื่องบินประมาณเกือบๆ170แล้วก็ราคาน้ำมันเตานี่อยู่ที่101 102นะฮะ เราก็มาดูว่า โรงกลั่นในไทยเนี่ย เขาผลิตน้ำมัน4ชนิดเนี่ยในสัดส่วนประมาณเท่าไหร่ นะฮะแต่ละโรงไม่เหมือนกันนะครับ ก็สุดแล้วแต่อย่างเช่น ตอนนี้ PTTGC ก็จะกำไรดีหน่อยเพราะว่าสัดส่วนน้ำมันดีเซลเขาสูงมากนะครับเขาผลิตน้ำมันดีเซลอยู่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตน้ำมันสำเร็จรูปทั้งหมดของเขาแต่ว่าโดยเฉลี่ยเนี่ย เราก็ใช้ สัดส่วนประมาณตามนี้นะครับคือเราบอกว่า 25% ของน้ำมันสำเร็จรูปที่โรงกลั่นผลิตเนี่ยคือน้ำมันเบนซิน 60% คือดีเซล 11% คือ jet fuel แล้วก็ 4% คือ LNG โทษที LPG นะครับ แล้วเราก็ในขณะที่ราคา น้ำมันแต่ละชนิดณวันนั้นก็คือได้มาจากตรงนี้ นะครับเอามาคูณกับสัดส่วนการผลิต ของโรงกลั่นในประเทศไทย ก็จะได้ราคา ถ่วงน้ำหนัก นะครับของน้ำมันแต่ละชนิดบวกรวมกันเท่ากับ34 บาท 42 สตางค์ณวันที่ 10 มิถุนายนปีที่แล้วนะครับ34 บาท 42 สตางค์ ก็คือตัวนี้34 บาท 42 สตางค์เราต้องมาลบ กับราคาน้ำมันดิบนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยอยู่ที่ 118.84 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล 1 บาร์เรลมี 159 ลิตร แล้วก็ณวันนั้นเนี่ย อัตราแลกเปลี่ยนคือ 44.67 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ เอามาคำนวณก็จะได้ ราคาน้ำมันดิบเป็นเงินบาทเท่ากับ 25 บาท 91 สตางค์ต่อลิตร 25 บาท 91 สตางค์ต่อลิตร ลบกันก็คือออกมา 8 บาท 50 เข้าใจนะครับ นั่นคือที่มา ของราคากลั่นผมเข้าใจว่า วันนั้น ท่านนายกก็มีคำถามนี้นะครับกับคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่แล้ว พอดีจริงๆถ้าถามมาเราก็ตอบได้นะครับตั้งแต่วันนั้นว่า วิธีคิดที่มาของ8บาทต่อลิตรนั้นคืออะไร ค่าการกลั่นคือ ราคา
ครับก็
อืมค่ะ
ถ้าท่านผู้ชมสนใจนะนี่เราก็โฆษณาให้เขาหน่อยเขา ถือว่าทำงานเพื่อประโยชน์โดยรวม นะก็ดูในเพจ Facebook ของพรรคกล้า นี่นะครับ ทีนี้ปัญหาก็คือ อันนั้นคือคุณกรณ์อธิบายเรื่องที่มา ที่ว่า8บาท50 ตังค์มาจากไหนก็อธิบายอย่างที่ท่านผู้ชมได้ฟังไปแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ประเด็นที่เขาแถลงเมื่อวานเนี่ยคุณภูนามันคืบ หน้ากว่านั้นก็คือว่า ตอนนี้เมื่อดูตัวเลขค่าการกลั่นส่วนต่างแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
ที่กำไรอื้อซ่าแล้วเนี่ยนะ สามารถที่จะลดราคามาช่วยประชาชนได้ถึง4 บาท นะครับ แล้วเขาก็เสนอว่า4 บาทนี้นี่ ควรจะดำเนินการโดยใครนะ
4 บาทเนี่ยตอนแรกบอกว่าให้ควรจะก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าจะรอให้ในส่วนของครม.อะไรต่างๆออกมาเนี่ยมันใช้เวลานานก็เลยมองว่าไอ้ราคาน้ำมันที่ผ่านมาเนี่ยวิธีการที่ทำให้มันสามารถลดได้เลยทันทีก็คือการใช้อำนาจค่ะตามมาตรา 24 แล้วก็ 25 วงเล็บ 2 ของพรบว่าด้วยสินค้าและบริการ
ครับ
ในส่วนของที่ เขาบอกว่าโดยคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการที่มีกระทรวงพาณิชย์นะคะเป็นประธานอันนี้ก็คือเหมือนต้องการอยากจะให้มันลดลงมาและเร่งด่วนเลยก็คือเนี่ย
ก็ต้องขีดเส้นใต้คำว่าพรบว่าด้วยสินค้าและการบริการ โดยคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าที่เขาเรียกว่ากกรใช่ไหม
ใช่
นะอันนี้แหละก็อ้างมาตราเท่าไหร่24 และ
ค่ะ แล้วก็มา 25คราวนี้มี
25
ในส่วนของภาพมาให้ดูกันด้วยว่ามาตรา 24 แล้วก็ 25 วงเล็บ 2 เนี่ยคือเขาระบุไว้ว่าอะไรอย่างไรนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดตามนี้เลยนะคะสำหรับมาตรา 24 มาตรา 24 ก็มีการระบุนะคะเอาไว้ว่า เพื่อป้องกันนะคะการกำหนดราคาซื้อราคาจำหน่ายหรือการกำหนดเงื่อนไขและวิธีปฏิบัติทางการค้าอันไม่เป็นธรรมกกร.ด้วยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีมีอำนาจประกาศกำหนดให้สินค้าหรือบริการใดเป็นสินค้าหรือบริการควบคุมได้นะคะ ก็เหมือนก็จะบอกว่าถ้าให้กกร.พิจารณาเนี่ยก็จะสามารถทบทวนการใช้อำนาจนะคะตามวรรคหนึ่งได้อย่างน้อยปีละ1ครั้งหากเห็นว่าภาวะเศรษฐกิจหรือข้อเท็จจริงที่อาศัยเป็นหลักในการพิจารณาใช้อำนาจของกกร.เปลี่ยนแปลงไปหรือว่าสิ้นสุดลงให้กกร.ด้วยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีประกาศเปลี่ยนแปลงหรือยกเลิกการใช้อำนาจนั้นโดยไม่ชักช้าแล้วก็
ทีนี้ก็ไปมาตรา 25 หัวใจ
ใช่
มาตรา 25 วงเล็บ 2 นี่เรื่องที่น้องเขาล้อมสีแดงเอาไว้นะท่านผู้ชม
อืม ค่ะ
มาตรา 25 ของพรบนี้ก็คือเมื่อได้มีการประกาศกำหนดสินค้าหรือบริการควบคุมตามมาตรา 24 แล้ว ให้คณะกรรมการมีอำนาจดังต่อไปนี้
อืม
เราไปที่วงเล็บ 2 เลย
ค่ะ
กำหนดอัตรากำไรสูงสุดต่อหน่วยของสินค้าหรือบริการควบคุม ที่ผู้จำหน่ายจะได้รับจากการจำหน่ายสินค้าหรือบริการควบคุม หรือกำหนดอัตราส่วนแตก ต่างระหว่างราคาซื้อ กับราคาขายสินค้า หรือบริการควบคุมในแต่ละช่วงการค้า
อืม
ทีมงานคุณกรณ์ตีความว่าไอ้นี้พรบชื่ออะไรนะเมื่อกี้
เป็นพรบว่าด้วยสินค้าและการบริการค่ะ
อันเนี้ยสองมาตรานี้สามารถเอาไปใช้ได้เลย
อืม
อยู่ที่ว่ากระทรวงพาณิชย์ เจ้ากระทรวงจะกล้าหรือเปล่า
อืมแต่ตอน
คือคุณกรณ์ก็โยนการบ้านนี้ใ
กระทรวงพาณิชย์
ส่อะไรอะอดีตคนร่วมพรรคอย่างคุณจุรินทร์ลักษณวิศิษฏ์ แต่ล่าสุดนะครับท่านผู้ชม
ใช่ ค่ะ
ก็มีทั้งรองปลัดกระทรวงแล้วก็มีปลัดกระทรวงรองอธิบดีกรมการค้าภายใน แล้วก็มีโดยเฉพาะอย่างยิ่งปลัดกระทรวงพาณิชย์ออกมาตอบโต้นะครับ
ค่ะบอกว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยว
ออกมาตอบโต้นี่บอกว่าเรื่องนี้นี่ กระทรวงพาณิชย์ไม่มีอำนาจ
อืม
คุณบุญยฤทธิ์นะครับกัลยาณมิตรปลัดกระทรวงพาณิชย์นี่พูดถึงข้อเสนอของคุณกรณ์เนี่ยบอกว่าเป็นไปไม่ได้ ทำไม่ได้คุณปูนา
อืม ค่ะ
เพราะว่าน้ำมันนี่เป็นสินค้าเฉพาะมีข้อกฎหมายเฉพาะในการกำกับดูแลกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับราคาน้ำมันฉบับที่หนึ่งก็คือพรบคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติมาตรา
อืม
6 วงเล็บ 2นี่งัดกฎหมายมาสู้กันเลยนะ
อืม
กำหนดอำนาจหน้าที่ของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติหรือกปช.เอาไว้ว่าจุดๆๆนะให้มีกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติมีนายกเป็นประธานมีคุณสุพัฒน์พงษ์เป็นรอง
อืม อืม
นะนอกจากนั้น
และ ค่ะ
นะครับ ยังมีกฎหมายเรื่องของกองทุนพลังงานนะฮะก็คือพรบกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงกำหนดไว้ในมาตรา 5 ให้มีการจัดตั้งกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิง โดยมีวัตถุประสงค์รักษาเสถียรภาพระดับราคาน้ำมันเชื้อเพลิงในสถานการณ์วิกฤตน้ำมัน
อืม
จะเห็นชัดว่าราคาพลังงานเป็นเรื่องที่ใครเป็นผู้รับผิดชอบนี่คุณบุญยฤทธิ์
อืม ถามกลับ
โยนมาอย่างนั้นนะ
ค่ะ
แล้วก็บอกว่ามาตรา 27 ของพรบกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงกำหนดไว้ว่าผู้ที่ต้องส่งเงินเข้ากองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงคือโรงกลั่นผู้นำเข้า นะฮะ คุณเนี่ยบุญยฤทธิ์ก็บอกว่ากระทรวงพลังงานเขาดูแลอยู่
อืม
นะครับ
ก็เหมือนเปรียบเทียบให้ฟังด้วยนะว่าทำไมถึง กระทรวงพาณิชย์มีการโยนไปให้ว่าเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยเป็นกระทรวงพลังงานเขาดูแลเพราะว่าขนาดในส่วนของ LPG ตรงนี้เนี่ยกระทรวงพลังงานเขาก็ดูแลอยู่นะคะก็อย่างบอกว่าเนี่ยค่ะคุณบุญยฤทธิ์ก็บอกว่าชี้แจงว่าทุกวันนี้ LPG มีการประกาศราคาโดยกระทรวงพลังงานนะคะแล้วก็กระทรวงพลังงานเนี่ยเป็นคนกำหนดราคา
ครับ
LPG ที่มีการปรับขึ้นราคาเป็นขั้นบันได ว่าแต่ละเดือนเนี่ยต้องขึ้นเท่าไหร่อะไรยังไง โดยเน้นย้ำว่าเราจะเห็นว่ากระทรวงพลังงานเป็นคนประกาศด้วยเหตุผลนี้นะคะที่บอกแล้วว่ามีการใช้เงินกองทุนในเรื่องนี้วิธีการดำเนินการบริหารโดยใช้กฎหมายที่เขามีอยู่ก็พูดง่ายบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยกระทรวงพาณิชย์เนี่ยทำ อะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างก็คือไม่ได้เป็นคนที่ไปควบคุมในเรื่องของราคาก็จริง
คือเขายกตัวอย่างว่า LPG อย่างนี้กระทรวงพลังงานประกาศ
ใช่
ราคา10 บาทแต่ถ้าไปขาย12 บาทเนี่ยเป็นหน้าที่ของกระทรวงพาณิชย์
ที่ต้องไปตามจับ
จะต้องจับกุม รวมความแล้วสุดท้ายวักทองมันอยู่ตรงย่อหน้าสุดท้ายนี่คุณบุญยฤทธิ์บอกว่า ผมคิดว่าหน่วยงานราชการทุกหน่วยมีอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายที่ต้องปฏิบัติกฎหมายใครก็กฎหมายคนนั้น กฎหมายกำหนดความรับผิดชอบอยู่ที่ใดผู้นั้นเป็นผู้รับผิดชอบ ไม่ควรที่ผู้ใดจะมาเบียดเบือนหลักการนี้ นี่ ก็พูดกว้างๆแต่มันก็แน่นอนแหละครับ ก็ คุณกรณ์ก็ต้องสะดุ้งเล็กน้อย แต่ พรรคกล้าและคุณกรณ์รวมทั้งพี่น้องประชาชนคนไทย จะคิดอย่างไรเห็นด้วยกับปลัดกระทรวงพาณิชย์ไหม ก็ว่ากันไปดูกันอีกที
ค่ะ
แต่ประเด็นหลักนะครับท่านผู้ชมที่ว่าวัดใจโรงกลั่นวัดกึ๋นบิ๊กตู่นี่ ยังไม่เห็นนะครับ โรงกลั่นประชุมกันแล้วกับกระทรวงพลังงานเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
ประชุมกันแล้วเมื่อวันที่
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้
20เมื่อวานนี้นะครับ คุณโกฤทธิ์สมบัติศิริปลัดกระทรวงพลังงานเนี่ยผมฟังให้สัมภาษณ์เมื่อเช้าเนี่ยนะ ก็บอกว่าต้องไปดูข้อกฎหมาย แล้วก็ไปดูรายละเอียดเรื่องค่าการกลั่นกันอีกทีหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ
แล้วคุณโกฤทธิ์บอกว่า จะต้องใช้เวลาอย่างน้อยอีก1 สัปดาห์คุณปูนา ผลถึงจะออกมา อันนี้คือเราก็พอจะวัดใจโรงกลั่นได้แล้วว่าขอเวลา นะ ส่วนลุงตู่วันนี้ก็เลยต้องออกมาแบบมติแบบเมื่อกี้ข้อ
ใช่ค่ะ
8คือแถลงไว้กว้างๆว่าจะขอความร่วมมือโรงกลั่น แน่นอนแหละครับ นะพลเอกประยุทธ์ก็คงจะมีเจตนาดี มีน้ำใสใจจริงนั่นแหละที่อยากจะช่วย นะแต่จะไปหักเขาเลยก็ มันก็ต้องดูตัวบทกฎหมายดูความเชื่อมโยงด้วยนะครับแต่ทั้งหลายทั้งปวงก็ยังต้องวัดกึ๋นลุงตู่อยู่ดี ว่าจะมีความกล้าหาญในระดับไหนเพียงใด นะครับนี่คือเรื่องของ ราคาน้ำมันที่พยายามเล่าให้สั้นที่สุดแล้วแต่ก็ มันก็จำเป็นต้องลงรายละเอียดเล็กน้อยนะครับ
ค่ะ